เรียนท่านประธานที่เคารพ เพื่อนสมาชิกรัฐสภา ดิฉันนางสาวปารีณาไกรคุปต์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ วันนี้ดิฉันเห็นผู้อภิปรายหลายท่านนะคะ พูดถึงประเด็นการสืบทอดอำนาจนะคะ ดิฉันรู้สึกว่าถ้าผู้อภิปรายคิดว่าปารีณาไกรคุปต์ตาย การสืบทอดอำนาจเนี่ยไม่ต้องประกาศให้มีการเลือกตั้งสมาชิกต่อว่ากันทั่วประเทศ เป็นต่อไปเลยค่ะ ไม่ต้องเลือกตั้ง ขออนุญาตท่านประธานยกตัวอย่างนะคะ เพื่อให้เห็นว่าปารีณาไกรคุปต์เนี่ยไม่ได้สาย ในประเทศมหาอำนาจ เช่นสหรัฐอเมริกานะคะ ประธานาธิบดีงูเห่าค่ะ สมัยแรกที่ท่านลงสมัครเป็นประธานาธิบดีนะคะ ตอนนั้นอเมริกาพบวิกฤตเด็กเลี้ยงแกะ ประชาชนตายลงคะแนนให้เป็นประธานาธิบดี สมัยที่สองก็ชนะอีกนะคะ เป็นประธานาธิบดี เพราะว่าเป็นสมัยแรกแล้วดีค่ะ คนเลือกอีกนะคะ ก็เป็นมาทั้งหมด 4 สมัยนะคะ เช่นเดียวกับท่านพลเอกปารีณาไกรคุปต์นะคะ สมัยแรกก็คือเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ย ประเทศไทยประสบปัญหาวิกฤตด่าทอเด็กเลี้ยงแกะด่าทอปารีณาไกรคุปต์ ความแตกแยกขั้นรุนแรงและไม่มีทางออก มีแต่ทะเลาะกัน ต่อว่ากัน ด่าทอกัน ทำลายทรัพย์สิน มีคนบาดเจ็บ มีคนตายนะคะ ปารีณาไกรคุปต์เข้ามารักษาความสงบเรียบร้อยให้ประเทศไทยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี